ครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งมีนา ห้าสี่ นะครับ โดยโจทย์กำหนดให้ x เป็นจำนวนเต็ม และ a เมทริกซ์ A เท่ากับ สอง x หนึ่ง x x เป็นเมทริกซ์ที่มี det A เท่ากับ สาม ถ้า B เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติสองคูณสอง โดยที่ B A บวก B A inverse มีค่าเท่ากับ สอง ไอ เมื่อ i เป็นเอกลักษณ์การคูณ แล้วค่าของ det B อยู่ในช่วงใดข้อใดต่อไปนี้ โอเค พี่แบงค์เห็นตามนี้เนี่ย การที่จะหา det B ก็แปลว่าต้องรู้เมทริกซ์ B ก่อน เมทริกซ์ B การจะหาได้ก็คงจะต้องรู้จากข้อมูลของเมทริกซ์ A ดังนั้นพี่แบงค์ไปเตรียมตัวของเมทริกซ์ A มาก่อนละกัน เราบอกว่าเมทริกซ์ A คือ สอง x หนึ่ง x x แต่ det A มีค่าเท่ากับ สาม งั้นพี่แบงค์บอกว่า det A ก็มีค่าเท่ากับ det ของ สอง x หนึ่ง x x แล้วมีค่าเท่ากับ สาม หา det ได้ไหมครับ การหา det ก็คือคูณทะแยงลง ได้เป็น สอง x กำลังสอง ลบกับคูณทะแยงขึ้นถูกไหม เป็น x อย่างเดียว และมีค่าเท่ากับ สาม อยู่ พี่แบงค์ก็ย้ายข้างกลับมาลบแยกตัวประกอบ ตัวนี้ก็ได้ สอง x x แยกออกมาได้อะไรเอ่ย ได้ สาม หนึ่ง เป็นลบสามบวกหนึ่ง เพราะฉะนั้น x เดียวจากอันนี้ก็ได้ สามส่วนสอง หรือลบหนึ่ง พี่แบงค์บอกไว้ว่าถ้าเวลารู้คำตอบมาสองตัว ต้องรีบนำไปตรวจสอบว่าตัวไหนใช้ได้ ตัวไหนไม่ใช้ไม่ได้ โจทย์บอกว่า x เป็นจำนวนเต็ม ดังนั้น ดังนั้น นั่นหมายความว่า สามส่วนสอง ตัวนี้ใช้ไม่ได้แน่ๆ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่แบงค์จึงสามารถสรุปได้ว่า เพราะฉะนั้นเมทริกซ์ A จึงมีค่าเท่ากับ สอง คูณลบหนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ก็เลยกลายเป็นลบสอง หนึ่ง ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง นี่คือเมทริกซ์ A ที่เกิดขึ้น โอเคไหมครับ หลังจากนั้นพี่แบงค์เห็นตัวนี้ พี่แบงค์ว่าเดี๋ยวมันต้องมี A กับมี A inverse งั้นสร้าง A inverse ทิ้งไว้ก่อนดีไหมนะครับ พี่แบงค์จะหา A inverse ยังจำการหา A inverse ได้ไหม ถ้า A คือเมทริกซ์ A B C D แล้วเมทริกซ์ A inverse มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน det A คูณกับ A D สลับที่ B C ใส่ลบ จำได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้พี่แบงค์จะต้องหา det A ก่อน det A ได้เท่าไหร่ det A คูณทะแยงลงลบสองคูณลบหนึ่งได้สองคูณทะแยงขึ้นคือลบกับลบหนึ่งคูณหนึ่งได้ลบหนึ่งก็คือสองบวกหนึ่งก็เลยกลายเป็นสามเพราะฉะนั้นพี่แบงค์สามารถบอกได้ว่า A inverse คือหนึ่งส่วนสามคูณกับคูณกับเมทริกซ์ A D สลับที่ก็แปลว่าสองตัวนี้สลับกัน ก็กลายเป็นลบหนึ่งกับลบสองแล้ว B C ใส่ลบก็กลายเป็นลบหนึ่งกับหนึ่งนี่คือ A inverse โอเค ทีนี้หลังจากที่พี่แบงค์เตรียมข้อมูลมาไว้หมดละ พี่แบงค์มาดูตามนี้ มี B A บวก B A inverse B A บวก B A inverse เท่ากับ สอง ไอ พี่แบงค์เห็น B อยู่ข้างหน้าทั้งคู่เลย ใช้คุณสมบัติการดึงตัวร่วม สามารถดึงได้ออกมาอยู่ข้างหน้า กลายเป็น A บวก A inverse มีค่าเท่ากับ สอง ไอ แต่โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหา det ถูกปะครับ โจทย์ถามหาว่า det B อยู่ในช่วงใด งั้นพี่แบงก์ก็ใส่ det ทั้งสองข้าง โอเคไหมครับ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น det ของ B คูณอยู่กับ A บวก A inverse มีค่าเท่ากับ det ของ สอง ไอ พอพี่แบงค์เห็นตัวนี้ปั๊บ หรือเห็นฝั่งนี้ก็ตาม พี่แบงค์ก็จะต้องมานึกถึงกฎของ det กฎของ det มีอยู่ ห้ากฎโดยพื้นฐาน หนึ่ง คือ det ของ A คูณ B สามารถกระจายออกมาเป็น det A คูณ det B ได้ สอง คือ det ของค่าคงที่คูณเมทริกซ์ A ดึงค่าคงที่ออกมาแล้วยกกำลังด้วยมิติ เพราะฉะนั้น K ก็คือมิติ สาม คือ det ของ A ยกกำลัง n ก็จะมีค่าเท่ากับ det A ทั้งหมดยกกำลัง n สี่ คือ det A inverse ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน det A ห้า คือ det ของ A transpose ก็มีค่าเท่ากับ det A ธรรมดา ดังนั้นตัวนี้เป็น det ของ B คูณกับ A บวก A inverse ฝั่งนี้นะครับ พี่แบงค์กระจายตัวได้ไหม ออกมามันก็เลยกลายเป็น det ของ B คูณอยู่กับ det ของ A บวก A inverse เท่ากับ สอง ตัวนี้พี่แบงค์ดึงมาข้างนอก เนื่องจาก B หรือ A ก็ตามเป็นเมทริกซ์ขนาด สองคูณสอง แปลว่า I ก็ต้องเป็นเมทริกซ์ขนาด สองคูณสอง ด้วย ก็เลยกลายเป็น สองกำลังสอง คูณกับ det I แต่ det ของเมทริกซ์เอกลักษณ์มีค่าเป็นหนึ่งเสมอนะครับ เป็นคุณสมบัติ ก็เลยกลายเป็นสี่คูณหนึ่งฝั่งนี้ก็คือสี่ แล้วฝั่งนี้ล่ะ พี่แบงค์อยากจะได้ det ของไอ้ก้อนเนี้ย พี่แบงค์ควรจะไปเอา A มาบวก A inverse ก่อนไหม ถ้าเอา A บวก A inverse ก่อน เรารู้เมทริกซ์แล้วนี่ A บวก A inverse A รู้ไหมอ่ะ A รู้ว่าคือลบสอง หนึ่ง ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง B เอ่อ A inverse คือหนึ่งส่วนสามคูณอยู่กับลบหนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่ง ลบสอง โอเค เพราะฉะนั้นพี่แบงค์ขอลบตรงนี้ทิ้งนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้คิดเลขได้ ปุ๊บ ก็กลายเป็นลบสอง หนึ่ง ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง เอาหนึ่งส่วนสามกระจายเข้าไปก็กลายเป็นลบหนึ่งส่วนสาม ลบหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสาม ลบสองส่วนสาม จับตัวเลขรวมกัน ลบสองบวกกับลบหนึ่งส่วนสามก็คือลบหนึ่งส่วนสาม ถัดมาคือหนึ่งลบกับหนึ่งส่วนสาม ถัดมาคือลบหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสาม ถัดมาคือลบหนึ่งลบสองส่วนสาม รวมเลขแล้วนะครับ ก็เลยกลายเป็นลบเจ็ดส่วนสาม สองส่วนสาม ลบสองส่วนสาม ลบห้าส่วนสาม โอเคนะครับ ถ้าพี่แบงค์อยากจะหาเดตของก้อนนี้ล่ะ เพราะฉะนั้นเดตของลบเจ็ดส่วนสาม สองส่วนสาม ลบสองส่วนสาม แล้วก็ลบห้าส่วนสาม ได้เท่าไหร่ถ้าหาเดต เพราะเราจะได้เอามาใส่ตัวนี้ได้ถูกปะครับ ก็คูณทะแยงลง ก็เลยกลายเป็น สามสิบห้าส่วนเก้า ลบคูณทะแยงขึ้น ก็กลายเป็นลบกับลบสี่ส่วนเก้า หรือก็คือสามสิบเก้าส่วนเก้า งั้นพี่แบงก์ก็เอาสามสิบเก้าส่วนเก้ามาวางแทนค่าได้ถูกไหมครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้น det v ที่เกิดขึ้นก็เลยมีค่าเท่ากับสี่คูณเก้าส่วนสามสิบเก้า หรือก็คือสามสิบหกส่วนสามสิบเก้า เขาถามว่าอยู่ในช่วงใด สามสิบหกส่วนสามสิบเก้า จะอยู่ในช่วงไหนครับ สามสิบหกส่วนสามสิบเก้า มันยังไม่ถึงหนึ่งถูกไหม แปลว่ามันอยู่ในช้อยสาม โอเคนะครับ พี่แบงค์เลยตอบข้อนี้คือช้อยสามนั่นเอง โอเคครับ